เอาละครับ วันนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight เช่นเคยนะครับ เกมที่ผมเคยบอกว่ามันน่าเบื่อสำหรับมือใหม่ แต่ว่าวันนี้มีโหมดที่ตื่นเต้นเข้ามาครับก็คือ แปด วี สอง ก็คือฆาตกร สอง คน แปด ฟังดูแล้วแบบคนน่าจะกินนิ่มใช่ไหมคุณผู้ชมแบบจู๊ฆาตกรยับอะไรอย่างนี้นะครับแต่ความเป็นจริงคือมันไม่ใช่อย่างนั้นครับในโหมดนี้นะครับเครื่องจะถูกเพิ่มเป็น แปด เครื่องนะครับก็คือคน แปด คนจะต้องปั่น แปด เครื่องให้ได้นะครับแล้วก็ฆาตกรเนี่ยมันโดน buff แบบยับยับเลยครับยับจริงๆคุณผู้ชมนะครับนะแล้วฆาตกรบางตัวจะวิ่งเร็วขึ้นกว่าปกติด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่คนเนี่ยเหมือนเดิมเท่าเดิมเป๊ะนะครับคือการที่คนจะชนะในโหมดนี้ได้นะครับอย่างแรกเลยคือฆาตกรต้องเป็นแบบมือใหม่มากๆคุณผู้ชมเข้าใจป่ะฆาตกรแบบไม่ค่อยได้เล่นอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าฆาตกรแบบเป็นงานแล้วก็มาเป็นตี้สองคนเนี่ยผมบอกว่านรกเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันแบบขำๆแล้วกันนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบนะครับใครที่ให้อยากให้กำลังใจนะครับฝากกดไลค์สักคนละครั้งจะขอบคุณมากๆครับไปไปรับชมคลิปกันเลยครับ let's go อ๋อมันจะมี perk ในโหมดนี้มันจะมี
ก็ ก็ทะลุผิว
perk ให้เราแบบเลือกแค่สี่สี่เซตใช่ป่ะ
ใช่ สี่เซตเลือกเลย
อืมเอ้ยนี่ไงกูมี
งั้น
perk เห็นเพื่อนเจ็บในระยะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเมตรกูพร้อมละ
ไปเก็บเป็นนักซ่อมใช่ไหม
แต่ผมจะซ่อม
คือเนี่ยพี่หยุดพีมันชอบจุกไงพีแบบชอบบอกว่ากูได้ทั้งวันน่ะไม่ก็แบบกูจุกได้แบบชั่วโมง
เอาดิเอาดิกูกดเอากูเอาวิ่งมา
ถ้าอย่างนั้นคือถ้าเราสี่คนรอดไปบอกตำรวจได้คือเราชนะโอเคปะ
ได้
ได้
ตำรวจมาตอนท้ายตอนเราตายก่อนเสมอ ต้องตายกันเยอะๆกันิ
ไม่เกอย่าพูดเองด มึงพูดให้เพื่อนมีความหวังเลยดิไอ้เหี้ยเหมือนมึงอยู่ในหนังผีแล้วมึงบอกทุกคนว่ากูตายแน่พวกมึงก็ตายแน่เงี้ยมันไม่ได้ดิวะไอ้เหี้ยเราไม่สามารถเอาแบบเอาของอะไรไปได้เลยเหรอวะแบบเช่นเกิดร่วมกันอะไรเงี้ย
ต้องเปิด ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปเปิดกล่องถ้าจะเอาพวกของ
เล่นไม่เป็น
เฮ้ย
เฮ้ยเราเกิดใกล้กันมั้ยเนี่ยผมอยู่กับพี่บี
เฮ้ยกูอยู่เฮ้ยเราเกิดด้วยกัน
เฮ้ย
กูมี
โอ
หรือเปล่า
กระสากูมีกระสา
เค
ไอ้กูไม่ใช่ไอ้กูใครวะเนี่ย
ผมเกิดกับพี่บี อ้าวซ่อมเลยอันนี้เนี่ย
เฮ้ยเชียทุกคน กูเป็นใครไม่
เฮ้ยมีตัวฮือฮือตัวปลานี่ปลา
อืม
เฮ้ยอ๋อเราเราโหแม่งคนเยอะเกินจนแบบซ่อมลุมซ่อมเครื่องเดียวเยอะ
ปลาแอค มีตัวปลาแอคนะระวังมันฮือฮือมาแล้วอยู่ไหนไม่รู้
อืม อยู่อะไรแปดแปดเครื่องแปดเครื่องซ่อมไปซ่อมไป
มันหือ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 
ใครแม่งเดินอยู่วะนั่นน่ะมาซ่อมเป็นเพื่อนกูดี
มันฮือฮือแล้ว
ชนะใสอ่ะคนตั้งแปดคน
ใช่ไหม
โว้
เอ้ยเฮ้ยกูเห็น
เฮ้ยมองเห็นทะลุนะมอง
เฮ้ยยังไงมันมาแล้ว
กูเห็นกูเห็น
เห็นทะลุมองเห็นทะลุ
มันมาแล้ว
อืม
ผมโดนเพื่อนบังผมโดนเพื่อนเกรียน
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวให้ใครอยู่
ไม่ เกรียน
แล้วทำไมมันเจ็บกันหมดแล้วเปิดมายังไม่ถึงหนึ่งนาทีมันเจ็บกันทั้งทีมได้ยังไงวะ
หายโดนกระทืบเครื่องด้วย
มัน
ไปไปซ่อมดิไปซ่อมดิ
มันมาลุมพี่มาลุมมาลุมเฮ้ยเพื่อนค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 นที่มอง
ผมมาเล่นด้วยกันเลย
โอ้
เห็นฆาตกรเพื่อนมองเห็นเนอะ
เพื่อนมองเห็นด้วยเพื่อนมองเห็นด้วย
เออมันเป็นออร่าเลย
อ้าวงั้นกูก็มีประโยชน์สุดในทีมเลยดิ
เอาเอาแล้วตายเอาตายเอา
เฮ้ย เฮ้ย
เอาไอ้ไทยด
แต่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 
ี
โอ้
แต่แต่ข้อเสียคือพวกพี่ต้องมองเลยแค่นึง
เฮ้ย
โดนแล้วว่ะ
โอ้ยเอาแล้วใครแม่งโดนตายอยู่ข้างกูเลย
โหแย่แล้ว แพ้อะไรเฮีย
เฮ้ยแล้วกู พวกเคียนี่แม่งจูไม่เป็นเลยว่ะต้องให้กูโชว์ พวกกระจอก มาดิ
แย่แล้ว
แม่งเอ้ย
มาดิ
กดดันวะ
มาดิ พวกมึงช่วยด้วยดิ
กดดัน ด้วยอะไรวะ
ไปดูจำนวนคนด้านซ้ายอ่ะ
ถ้ากูกูอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ช่วยด้วย
กูเป็นใคร
โอ้โหดูกู
พี่เป็นใคร
กูเอง เฮ้ย อืม อ๋อกูไม่เห็นหรอก
อ้าวแล้วกูเนียนไง กูซ่อมอยู่คนเดียวอ่ะ
เออเออเอาเลยเอาเลย มึงทำได้
มันเป็นตัวป้องมันเป็นตัวป้องแป้งกับตัวฮือฮือ
ใช่ใช่มีตัวมีตัวแบบไอ้หายตัวใช่ปะ
อ๋อป้องแป้งกับฮือฮือโอเค
เย้ยใคร
อ้าวแล้วโดนกูไงหนึ่งเครื่องของกู
อ้าว
อ้าวเสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง
อ่ะแล้ว
อ้าวสองเครื่องผมด้วย
ไปแล้ว
มึงสั่นแล้ว
เสร็จแล้ว
กูว่าได้ลุ้นแล้ว
ขาสั่นแล้ว
หนึ่ง
แหละกูว่าได้ลุ้นแล้วแหละจริง
ผมด้วยสอง
ขาสั่นแล้ว
ๆเออเอ้ยชื่อนี่ใครเนี่ยกูเองอ่ะ
เครื่อง
กูเองอ่ะ
เฮียโอ้ยโห Survival ช่วยกันลุมฮิวคนคนเดียว
เออหิวดิไอ้กระจอกเออ
กูอยากได้อะไรสักอย่างอะแบบยิว
เฮ้ยกูไงกูเป็นพยาบาลเนี่ย
มาหากูได้ไหม
กูมองไม่เห็นใครสักคนเลยกูเห็นแต่ฆาตกรที่แบบกำลังวิ่งไล่ใครมาก็ไม่รู้สองคนแล้วมันเจ็บแล้วเหมือนกับมันลากฆาตกรมาให้กูด้วย
แม่งกูเป็นสเกลอะแต่กูนั่งซ่อมเครื่องอะ
ฮิวกู ลุมฮิวกูเอ้ย
โอ้
เอาคนอีสานไปละ
เอามึงเล่นเป็นไหมเนี่ย
เป็นเด้
โอ้ยไปซ่อมมาไปซ่อมไปซ่อมไปซ่อม
แต่เอลนี่ใครอะ
เอล
กูกูกู
ผู้หญิงอะ
พี่เจมส์อ๋อ
กูกู
แวมไพร์อะ
ถ้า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 เกิดเอลผู้ชายเป็น เป็นคนอื่นถ้าไม่ใช่ผู้ชายเป็นคนอื่น
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ทีม ทีมไปไหน
โอ้ ยเอ้ยกูเองกูรับเอง
โอ้โห
เยอะคนอย่างเยอะ
โอ้โห
กระจอกกระจอกเจอกูหมุนเจอกูหมุนไปดิ
อ้อ
มันรู้ไต่กูได้ไง
โอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
อ้า เฮ้ยโอ้โห
สเกลไงแล้วกูสเกลแล้วกูสเกล
ดำไข่ไก่ขอบคุณ
แล้วกูสเกลโอ้
ไปสองลุมหนึ่งเลยตรงนั้น
ไปแล้ว
เฮ้ยมึงรีบรีบซ่อมกันดิ
กูไปเลยกูโดน jump scare ไอ้เหี้ย
เออเลยหรือว่ามันจับขังเลย
เออมันมันมันจับขังได้เลย
หมายความว่าอะไร
อ่ามันมันมันล้มปั๊บมันไม่ต้องแขวนเบเกตมันแบบ
อ๋อ
ใช่มันกระทืบเลยอ่ะ
งึดเดียวอ่ะมันงึดเดียวเลยอ่ะ
อ๋อมันจับขังเลยผมก็นึกอยู่ว่าทำไมถึง
ใช่
<laughs> กรีดมันง่ายจัง
ไอพี่กูอยู่ข้างๆมึง เฮ้ยสวยสวยเหลืออีกสามเหลืออีกสามมึงพวกมึง
สู้ๆพี่
แป๊บนึงเดี๋ยว
ฝากด้วยทุกคน
กูหาของก่อนพี่แป๊บนึง
เอ้ยช่วยก่อนดี
มันอยู่มันอยู่ใกล้มากถ้ากูช่วยมึงไปมึงโดนแน่พีไม่ได้
จริงพี่
กูตายละ
เห็นว่าซ้ายซ้ายมือสองตัวเนี่ยพี่
ผมโดน ผมผมโดนมันสามัคคีซ้ายขวาเฮ
โอเคโอเคโอเคช่วยแล้ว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 
ล ช่วยทีช่วยเลยช่วยเลย
ไปละกูไปละ
อืม
อืมเบเกตเอ้ยเบ
ช่วยไปเลยช่วยไป
มามา
สมาน
เลย
เกตล้ม
มารักษากูหน่อยมารักษากู
ฉันท์
ได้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 อยู่ไหนวะ
หน่อย
อ๋อเออมันขังเลยจริงด้วย
เบเอ้ย
เฮ
กูนั่งกูนั่งกูนั่งรัวๆ
ลใครซ่อมใครซ่อมอยู่ข้างๆด้วยเฮ
กูมองไม่เห็นกูมองไม่
ฉัน
ล
เห็น
เองฉันเองรอแป๊บนึงนะ
เนี่ยข้างหลังมึงอ่ะข้างหลังมึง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 
ช่วยเฮ
โอ้โหโคตรแหกกูมี perk เห็นคนเจ็บแล้วเนี่ย
ล อิน
<laughs> มีคนตายมีแป๊บนึง
อิว
ฮิวเร็ว
เอ้ยมีมีคนแบบ
ใช่ใส่เสื้อสก๊อตด้วยสมแล้วที่เป็นคนอีสาน
เฮ้ย
ไอ้
เสื้อตัดอ้อยไง
ไอ้ไทยมึงหาเครื่องกว่านี้แล้วมึงเนียนนะมึงห้ามตายนะโอเคป่ะ
ผมฮิวเพื่อนอยู
เขาเขาเขาอยู่กับผมเขา
่
เออ
อยู่กับผมเขาอยู่กับผม
โอเคโอเค
โอ้ยสวัสดีสวัสดี
เอ้ยแล้วเครื่องอยู่ไหนวะอีกสองเครื่องเนี่ย
เนียน
อยู่ที่นั่นนะ
สองเครื่องนี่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 เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างหน้ามึงเลยเจมข้างหน้ามึงข้างหน้ามึงข้างหน้ามึงข้างหน้า
โอ้ผีผีสองตัวเลย
ไปซ่อมได้ดีไปซ่อมได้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 
เออไปเครื่องเอาเครื่องใกล้ๆเราอะไปเก็บเดี๋ยวตามไป
เครื่องนี้ป่ะเครื่องนี้ใช่ป่ะ
นี่
ตัวกูซ่อมเครื่องอื่น
นี่ไงไอ้ไอ้เชี่ยพีเครื่องนี้ติดแล้วว่ะ เออกูเจอแล้วกูเจอแล้วเครื่องนี้จะเสร็จแล้ว กูมาช่วยแล้วเพื่อนอืม
โอ้กูแม่ง super spy ว่ะ
ไอ้ เหล็กหนึ่งเหล็กหนึ่งเหล็กหนึ่ง
ฉันเครื่องท้ายกำลังซ่อมมันอยู่
โอ้ยเนี่ย โคตรทีมเวิร์กเลยพวกเราแบบสุดยอดมากเลย
ใกล้ละใกล้ละใกล้เสร็จละ
พวกเราแม่งโหด
โคตรหนูท่อเลยพวกเราอะ
สมสมกับเป็นแรงงานคนอีสานกันทั้งนั้น
เฮ้ย ไม่มีใครตายเลยตอนนี้
เฮ้ยตอนนี้มันอยู่ใกล้ก
กูเห็นทุกอย่างเลยแม่งโคตรโคตรมีความสุขเลยเล่นสเกลอ่ะ
ู อ่า ไอ้กระจอก
เรียบร้อยไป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 ประตูไปประตู
เฮ้ยเปิดประตูแล้วเหรอโอ้โหอย่างง่ายเลยทีนี้
โอ้ยประตูมีสี่บานสามบาน
ประตูไม่สีนะ
Holy shit
ประตูมีสามบาน
มึงกลัวคนแพ้ เฮ้ยเฮ้ยคนโดนคนโดนใครก็ไม่รู้
แม่ง
ช่างมันไม่ใช่พวกเรา
เออไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราช่างหัวมัน เฮ้ย
เฮ้ยมันมาเกิดใกล้เลยได้นะ
มันตายใกล้ๆเลยสัตว์
ช่วยได้อยู่ใกล้เดียว
แต่มันฆ่าได้คนหนึ่งเท่ากับมันชนะแล้วนะ
หมายถึงถ้าพวกเราตายดิ
ช่วยอยู่เพราะเราเปิดประตูได้
นี้คือ
Let's go
เฮ้ยเฮีย
ใครตายเท่ากับกระจอกโอเคปะ
เฮ้ยมันมี no aid เหรอทำไมมันตีเดียวคว่ำเลย
เฮ้ยตีแล้วความหมอ
ไปดีกว่า
หายละอ่ะกูเปิดแล้วนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก อี
มัน no aid เหรอ
กูร้องร้องไปดิ
เฮ้ยด้วย
ร้องเลย
ไอ้เหี้ยมึงออกไปหาพ่อแล้วมึงรอกูก่อน
แม่งกูออกเลย ไม่รอด้วย
เฮ้ยมาช่วยกูก่อน
น่าโดนแล้ว โดนโดนเสียบแล้วตะกล้อง
เฮ้ย อุ้ยดูดิโอ้โห
ไอ้
สกอร์พวกเราดีมากเลยอะ
เฮ้ยมึงออกไปสามคนเล
แม่งกูโหด
มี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 คนช่วยอยู่มี
กูออกไปแล้ว
ย
คนช่วยอยู่
เราเออเราสามคนดูดีนะ
กูออกไปแล้ว ดูจริง
ดูดีอยู่
อ้าว
ไอพวกชอบชอบเล่นอ่ะ พวกขี้เล่นอ่ะจริงมันเป็นอย่างนี้แหละติดเล่น
เออไอพวกไอพวกติดเล่น
พวกอะไรนะที่มึงชอบพูดอะเจมแอคโปรปะ
ช่วยกูก่อน
เออ
อย่าเพิ่งด่ากูดิอย่าลืมด่ากูทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไอพวกแบบ
มีคนมีคนไปช่วยอยู่มีคนไปช่วยอยู่
เฮ้ยทุกคนแม่งทิ้งกูหมด
มีมีมีคนมาช่วยนะ
ไปดูด้วย
โอ้โอ้โอ้
เดินมาอยู่
เขาเรียกว่า แล้วแล้วทางออกอยู่ตรงไหนวะ
เออไม่รู้ มันมีสามทาง
โอ้โ
แล้วแล้วใครจะ
อ้าว
ห
รู้อะ
เรียบร้อยพี่ตายแล้วพี่
มึงรู้ได้ไงอ่าเป็นไงดูดูพี่
โอ้ยมันปาไม่โดน
ฮึบ
โก้
แม่งโกงกูอ่ะ
อืม ขังเลย
เอ้าตายอยู่คนเดียวเหรอ
ตายคนเดียว
เออว่ากูตายอยู่คนเดียวทั้งห้องโอ้โห
เฮ้ย ดีดีกว่า
ไม่
เออโอ้โหมาตั้งแปดคนคนรอดตั้งเยอะมึงเสือกมาตายเลยนะ
ทำไมกูตายคนเดียวอ่ะ เออ
เออ
ไม่เป็นไรเอาใหม่
ไม่ได้ทำคุณประโยชน์อะไรด้วยซ้ำ
เงียบไปเลย
คือ ถ้าจะให้มันกว่านี้นะกูว่าผีต้องมีโมลี่อ่ะจริงๆ
จะให้มันกว่านี้ต้องให้คนฆ่าผีได้
ไอ้เหี้ย แค่นี้ก็ช้ำพอแล้วจะเอาโมลี่มาทำไมวะแค่นี้ก็สู้ไม่ได้แล้วนะเว้ยมันไม่
เออ
คือ
ต้องแขวนด้วยซ้ำอ่ะ
ผีกระทืบเราอ่ะแล้วก็เราก็ไปเกิดเลยอะ
เออมันกระทืบแล้วมันไล่ตีต่อเลยอะ
เปลี่ยนเปลี่ยนจากซ่อมเจนเสร็จแล้วออกเป็นซ่อมเจนเสร็จแล้วกระทืบผีแทนไอ้ดันใหม่
สู้ได้เออ
เอ้ยดันไม้ดันไม้อ้
ดันใหม่
เฮ้ยโอ้เครื่องอยู่นี่เลย
าวเฮ้ยเปิดมาเปิดมาซ่อมเลยลุมเลยเนี่ย
โอเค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 ตามนั้นตามนู้น
ด่านเล็กมากเลยแพ้ละ
เฮ้ยชนะแล้วพี่มึงต้องพูดดิชนะละ อ่ะแล้วคนเกิดตรงนี้กันหมด
ไม่ไหวอะ
โอ้ยเหงาเหงาเลยผม
ไม่ไหวละ
ไอ้คนเกิดตรงนี้กันหมดเลย วิ่งวิ่งกันยั้วเยี้ยเลยสัส จริงๆคือถ้าแบบคนแบบค่อยๆเล่นย่อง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 กูว่ามันมีโอกาสชนะเยอะกว่านี้นะมึงว่าไงวะ
ใช่ตามนั้นเลยโอเคปะ
ใช่ไหม
คือแบบผีไม่เจอใครเลยเหรอ
เออแบบทำยังไงให้ผีชนะดิเอ้ยให้ผีแพ้ดีกว่าอย่างเงี้ย
อ่ามีเหตุผลมีเหตุผล
และมันมาแล้วอ่ะ
มันมาผม
มันมาแล้วใช่
มันโดนสับไปแล้วหนึ่งอ่ะก็คือเบเกต
อืมมา ผมผมเดินผมเดิน
ก็คือหนึ่งคนถูกปะ
เฮ้ยไปรับแทนเบเกตดิโอ้ยผีมาเป็นปาร์ตี้นะพวกมึงมันลุมคนเดียวไอ้เหี้ย
โอเครับรับแทนก็คือกันถูกไหม
ที่หนุ่มลงเลย
ไอ้เบเก ต
เอาแล้วกูเจ๊งไง
อุ้ย
ปล่อยมันล่าผมปล่อยมันล่าผม
โอ้โหมันเดินด้วยกัน
เหี้ยฆาตกรแบบ double แบบ augment
อ้าวกูเจอพื้นที่แปลกๆพื้นที่เหมือนทำไม่เสร็จ เออ เฮ้ยพวกมึงเอ้ากูออกนอกเกมกูออกนอกเกมมันไม่รู้ว่ากูอยู่ไหน
มันหมายความว่ายังไง
เฮ้ย กูออกนอกเกมไปแล้ว อ้าวแล้วกูไม่
ไม่
เฮ้ย
ตายไง
ไม่ใช่แมปมึงไม่โหลดเหรอวะไปช่วยน้องก่อน
พีพีอยู่ไหนลองไปดู
กูอยู่
ออก
กูอยู่นอกเกม
ไอพีพีไอพีพีนอกเกมจริงด้วย
ไอ้เหี้ย
อยู่ตรงไหนอะ
ออก
ไอ้กูอยู่ในประตู
ไปยัง
กูอยู่ทางออกกูอยู่ทางออก
ไปยัง
กูอยู่ใน
เอ้ยกู
ไง
ทางออกเลย
เป็ด
อ้าวแล้วกูอมตะไงทีนี้
ไอ้ควาย
เอาดิก็มาดิไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
แองกูโหด
อุ้ยแม่งกระทืบ
แต่กูซ่อมกูช่วยคนรัวๆแล้วกูออกรัวๆเลยโอเคปะ
เฮ้ย
แป้งอมตะ
แล้วอยู่ตรงกูแล้วกูคว่ำไม้ไม่ได้ไงไอ้ควายเอ้ย
เราไปยืนดองกันอยู่ตรงนั้นได้ไหมแล้วแบบจะให้ให้ฆาตกรออกไปเลย
เออให้มันร้อง
อ่า
ตรงไหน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 
ตามมาตามมามึงอยู่ไหนกัน
ตาม
เอามากูโดนไล่อยู่กูโดนไล่อยู่
ตามพี่พี
ตามนู้น
ไหนพวกมึงอยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหน
เข้าแล้วก็ออก
มึงอยู่ไหนกัน
คือมันมีฆาตกรมันมี perk ในการแบบนี้เลยนี่หว่า
แม่ง แม่งแดงอ่ะ พวกมึงเห็นพรมแดงกันไปวะ
อืม
เฮ้ย
เออแล้วกูวิ่งหนีเฮ้ยมันมากันได้ทุกคนมันมากันได้
ตรงไหน
เฮ้ยมันมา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 มันกระทืบเครื่องมันกระทืบเครื่อง
ไหนบอกว่าพื้นที่อมตะ
เฮ้ยแต่แต่มันมันมันข้ามกำแพงออกมาไม่ได้ข้ามกำแพงออกมาไม่ได้
อ่า
อ้าว
อ่าอ่าเอาเลยเอาเลยแต่ตอนเนี้ยใครก็ได้มาช่วยกูทีไอ้เหี้ยใครก็ได้มาช่วยกูท
อ้าวร้อง กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ี ใครก็ได้มาช่วยกูที โอ้โหยังอยู่ตรงนั้นกันสี่คน
เหี้ยเอ้ยจองกันคนละตู้เลยเหรอ
อยู่ตรงนั้นกันสี่คนมึงมาช่วยกูสักคนจะตายไหม
เฮ้ยใครมันวินวอล์กอยู่หลังผมวะ
มึงจะกลัวผีทำไมเราโอ๊ย มาช่วยกูก่อนจะเข้าเฟสสองอยู่แล้วไอ้เปรต
แม่งกูล่อ
อ่
เฮ้ย
เลย
า
กูโดนย้ายที่ทุกคนมีจุกเสาด้วยเหรอทุกคนช่วยด้วย
อ้าวแล้วกูออกเลย
อยู่ตรงไหนอะ
ออก
เฮ้ยกูอยู่ในประตู
ไปยัง
กูอยู่ทางออกกูอยู่ทางออก
ไปยัง
กูอยู่ในทางออกเลย
เอ้ยกูเฟสสองแล้วไอ้ชิบหาย
ไปแล้วไป
เห็นไหม
เอ้ย
ด้วย
เห็นผมแดงป่ะเออมาออกมาออกมา
มาช่วยกูก่อนเกมมาช่วยกูก่อนมาช่วยกูก่อนขอร้องใครก็ได้ ใครก็ได้มาช่วยกูก่อน
ทัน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 เดี๋ยวผมไปช่วย
โอเคโอเค
<laughs> คนอีสานก็นอนเออโดนขังอยู่
โอ้
เฮ้ยพี่บีอยู่อย่างนี้แหละตลอดทั้งเกมเลยจนกว่าจนกว่า killer จะออกอะ
เราออกเลย เกินไปไปช่วยเจมส์ดีกว่าไปช่วยเจมส์
เออรักษากูตรงไหนวะตรงไหนวะ ตรงไหนอะพี่เราต้องไปตรงไหนอะ
เออไม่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 รู้จะพูดยังไงอะพี่มันมันไป
เออมัน
วิ่งไป
แบบไปไป
บอกไม่ถูก
ตามขอบขอบแมปเหรอ
ไปอะ
มันเป็นปลายแมปเลย
เออวิ่ง วิ่งวิ่งขอบไม้เลย
อยู่แถวประตูอ่ะ
โอเคโอเค
ลอง
เนี่ย
เฮ้ยอย่าหนีคนเดียวดิ
เนี่ยเนี่ยตรง ตรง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 ที่เพื่อนล้มเนี่ยตรงตรงตรงที่เพื่อนโดนขังเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงนี้โดนขังโอเคไอ้ไทย
เนี่ยเนี่ยมา
เออ
ดีไทยดีออก
มามามา
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ออกซ้ายไปได้ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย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 
มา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 ปุ๊บคือใช่เลยอะ
เออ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 
มาปุ๊บก็ไปได้เลยเออ
เออ เฮ้ยมันมันก็ออกได้นะเว้ยระวังเราอย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็น
โอเค
อ๋อโอเคมันมันก็มาได้ใช่ไหม
ใกล้แล้วพี่
เออมันมาได้มาได้มาได้
แม่งวินวอล์กมา
เออเอาเอาเชี่ยแม่งออกมาเหรอ
แต่พวกกูพวกกูไม่เล่นเลยอ่ะ
เออผมไม่เล่นแล้วอะ
พวกกูไม่เล่นแล้วอ่ะ
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เกิดอะไรขึ้นถ้าเราแม่งกระโดดลงไป
อ่ะ
โอ้
เลย
กูออกมาแล้วกูออกมาแล้วไอ้ตรงสีแดงนี่ใช่ปะ
เออเออออกมา
เนี่ยอย่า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 ให้มันเห็นนะมันมาได้
กันเหี้ยอะไรสัตว์
เนี่ยเราเราอยู่ตรงนี้แหละทั้งเกมเลย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
แม่มึงพูดเองนะว่าทำยังไงให้ชนะผีอ่ะ
ทำให้มันยอมแพ้
ไอ้เหี้ยได้ดีตายห่าไปแล้ว
ใช่ปกป้องพี่ไงเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยขอบคุณครับ
อย่าให้มันเห็นดิ
อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยจะมากระทืบเราเราต้องไปลึกๆเว้ยให้มันไม่รู้ว่าเข้าทางไหนเว้ยไปเก็ต
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัส
อย่าอย่าอย่าตรงตรงตรงไหนอย่าอย่าไปตรงนั้นพี่ตรงนั้นมันใกล้เจนถ้ามีคนซ่อมเครื่องแล้วมันมันเห็นนะเราตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่เห็น
นี่เหรอ ตรงไหนวะ
เนี่ยถ้าเรารอถ้าเรารอตรงนี้มันจะไม่รู้เว้ย
ไม่มึงอยู่ไหนกันเนี่ยอ๋อนี่เหรอ
มึงวิ่งมาเรื่อยๆวิ่งมาเรื่อยๆวิ่งมา
ลึกลึกลึก
นี่ปะนี่ปะนี่ปะ
เรื่อยๆ
ลึกลึกลึก
ไอ้ ในขณะที่เพื่อนทุก
เข้าเข้ามา
พี่พี
คน
ลึกๆเลยมันจะได้ไม่รู้ทางไหน
ที่อยู่ในนั้นน่ะ
ไม่
พี่พีตรงนั้นมันตรงนั้นมันจะเห็นนะตรงนั้นมันยี่สิบเมตร
ไอ้นั่นใครอ่ะ
อันนี้ผม
อ๋อนี่พี่นี่
ไม่ไปเกตมันมันก็มาไม่ได้อยู่ดีไม่เป็นไรแต่ถ้าเราใกล้ทางนั้นอ่ะมันจะรู้
ไม่แล้วไอพีอยู่ไหนไอพีอยู่ไหน
นู่นนู่นนู่นข้างหน้านี่พี่พีอยู่ข้างหน้า
ที่มาไกลแล้วไอ้เหี้ยบอกเลยว่า
ไม่คือขนาด
<laughs> ไอ้เหี้ยพี่
พร้อมออก
ขนาดที่เพื่อนทุกคนกำลังซ่อมอย่างเอาเป็นเอาตายอ่ะ
กูว่าเราออกเลยคือมึงซ่อมปุ๊บกูออกเลยเบรกวิ่งมาเรื่อยๆเลยวิ่งมาเรื่อยๆเลย
พี่พีอยู่มัน
เอาแล้วกูวิ่งเอากูตกแบบเอา
แล้วลง
เอาไม่ตาย
อ๋อมามามา
ลงมึงตกทำไมอ่ะ
ใครตกตกแมปไม่ตายมันวาร์ปกลับมา
ตกแบบไม่ตายว่ะตกแบบไม่ตายว่ะ
มา warp กลับมาให้
<laughs>
แม่งเราโคตรสามัคคีเลย
ไอ้เหี้ยแต่เราถ้าเรากลับไปซ่อมนี่ชนะแล้วนะ
work ไม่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 เราชนะอยู่แล้วเรารอออก
โอ้เหี้ย
เหลือหนึ่งเครื่องละ เพื่อนคงงงอ่ะไอ้เหี้ยที่เหลือมันก็ไม่ได้ลบนี่หว่าอยู่ไหนวะ
เพื่อนเพื่อนเปิดประตูนี้เนี่ย
ไหนวะ
นี่มันสี่สองเนี่ย
โอ้นี่เราทะลุได้ทุกประตูเลยนี่หว่า
map map มัน
เรารอออกประตูนี้เราออกประตูนี้
map มัน map มันสร้างไม่เสร็จอะมันสรุปมันมาได้ไหมเนี่ยหรือว่าไม่ได้
มันมันตอนแรกมันจะออกมาเว้ยแต่ว่ามันมีเพื่อนโดนก่อนเรามันเลยวิ่งกลับไป
ไม่ ทุกคนเราอยู่ตรงนี้แล้วครับ <laughs> อยู่หลังประตู
ถ้าสมมติเพื่อนมาเปิดประตูแล้วเจอพวกพี่อยู่ข้างในแม่งคงเสียใจอ่ะ
เดี๋ยวผม <laughs>
<laughs>
เปิดประตูมาก็จะเอ๋เลยออกเลย
แม่งคงเสียใจเฮี้ย
หยุดวิ่งก่อนพี่หยุดวิ่งก่อนเดี๋ยวมันได้ยิน เรานั่งอยู่อย่างนี้
ก็ให้ ก็ให้มันออกมาดิวะ
แมปทำไม่เสร็จทำไม <laughs> เอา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 ให้แบบคนทั้งทีมตายแล้วมันก็งงว่าเราสามคนอยู่ไหน
เออ เออกูว่ากันแหละเราทำให้แบบผีแม่งต้องยอมออก
แล้วแล้วมันก็ไม่รู้ว่ามันจะจะมาไล่เราได้ยังไงอะ
เออ
อย่าว่าแต่ว่ามันจะเดินล้อขอบมาเหมือนกัน
แล้วเราแล้วเราก็แพ้ แล้วเราก็แพ้เลย
เอาให้มันออกจากเกมเอง <laughs> เอาให้ผีออกจากเกมมันไม่ใช่การชนะ
กูก็ว่าโคตร make sense เลยนะจริงๆเอ้ยเราเราสามารถแอบส่อง
นิ่งนิ่งนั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 ่งเดินนั่งนั่งนั่งเดินนั่งเดินนั่งเดิน
นี่ นี่เราเฮ้ยมันมันกระทืบเซนมันกระทืบเซน
เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันกระทืบมันเห็นแล้ว
อ้าวเข้ามาดิ
เห็นนะมันเห็นแล้วมันเห็นมันเห็นแล้วมันแค่ไม่รู้ว่าเข้ามาไงแต่มันเห็นแล้ว
เข้ามาดิเอามา มึงก็มึงก็เข้ามาเฮียวิ่งรอเลย
เออเหี้ยอะไรวะทำไมพวกเราสว่างอย่างงี้วะ <laughs> คือในนั้นเนี่ยเหลือเพื่อนแค่สองคนนะมึงเห็นปะ มึงเห็นเพื่อนสองคนปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ยอมแล้วล่ะ
เพื่อนสองคนโดนแขวนแบบไร้ไร้หนทางเยียวยา
คือถ้ามันเข้ามาซัดเราหมดทำไงวะแต่แต่กว่ากว่ากว่ามันจะเข้ามาตามหาเราก็แย่อยู่นะ
ใช่ สองวีแปดอะไรที่ว่าน่ะ
<laughs> มันห้าวีสองเว้ยตอนเนี้ย เอาไปแล้วเพื่อนเฮ้ยมันไม่สนใจเราด้วยซ้ำอ่ะมันมันเอาเพื่อนหมดเลยอ่ะ
<laughs>
แล้วกูรอหน้าประตูไง
พวกเราพวกเราไม่โคตรขี้โกงเลย
กลัวมันออกมา
<laughs> พวกเราก็สวะเลย
<laughs>
<laughs> พวกเราไม่โคตรเป็นสวะสังคมในเกมนี้เลย <laughs> อย่าไปเก็ต
<laughs> นั่งโยก <laughs> นั่งโยกรอ
ถ้าเรากดเรื่อยๆมันเห็นเราไกลๆเราแบบ ภาพติดตาแล้วแบบเราเร็วมากอะ
<laughs>
ภาพติดตา ตาฝาดนี่
แล้วทำไงวะ
มันอ่ะ ก็รอจนกว่ามันจะออกพี่
คือเราจะรอแบบเปิดคอมคาไว้สักชั่วโมงหนึ่งโอเคไหม
ใช่ เราเราเล่นเกมอดทนเลย
เออได้มึงดู
เพราะเพราะเพราะว่าโหมดนี้มันไม่มีอีกาเลยเราอยู่นานแล้วไม่มีอีกาวน
ไปเกณฑ์ไปเกณฑ์มึงดูมึงดูเพื่อนดิไอพี่มึงดูเพื่อนดิ
มันเป็นอะไรวับกลับที่เดิม
ไม่ไม่ไม่มึงมึงมึงดูเพื่อนดิแล้วเพื่อนจะมองเรายังไงอ่ะเพื่อนเห็นแล้วเราอยู่ตรงนี้แท้ๆ
<laughs>
<laughs> ไอ้เพื่อนก็เคยไปแล้วเอาเพื่อนว้าไปตรงนู้น
ไปแล้ว
โหมดนี้มันไม่มีอีกาด้วยมันไม่รู้
อย่าผู้พัฒนาทำทำเกมไม่เสร็จ
น่ามองหา
มอง
หา
มอง
หาเลย
กูว่ามันไอไอตัวหายตัวมันรู้ด้วยแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่าเพราะว่ามันเคยตามมารอบหนึ่ง
ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่จอฆาตกรมันตามไม่ได้เหรอวะ เฮ้ยพีกาขึ้น
เฮ้ยกามาแล้ว
กาขึ้น
นึกว่า นึกว่าไม่มี
อ้าวกูให้สามตัวเลยกูให้สามตัวเลย
ไปวิ่ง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 
ไม่ต้องวิ่งหรอกพี่
เอากันเหรอ
มันเห็นเรามันเห็นเราอยู่แล้วเมื่อกี้
อืมใช่
คือ เราจะ
มันกระทืบเครื่อง
เราจะกะให้แบบล่อให้มันมาตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
เก่งจริงก็มาดิอะไรเงี้ย
เออจริงๆเอา
ตอนนี้ถ้าถ้าถ้าเกิดมัน
มึงเก็บผ้าแล้วอะ
ถ้าเกิดมันรู้ว่ามาได้มันก็จะเดินวนนะมันก็จะเดินอ้อมมา กาสองตัวแล้วผม
เลี้ยงแม่งเก้าตัวเลย
เออมันกระทืบเครื่อง <laughs> กระทืบเครื่องหา
กูรู้สึกว่ามันออกมานะหรือเปล่าวะ
มันกระทืบเครื่องมันกระทืบเครื่อง
ไม่เป็นไรออกมา ออกมาเราก็ตายสามคน
เอ้ยถ้าออกถ้าออกมานะเราเรากระโดดกระโดดขอบจอเลยโอเคปะ
แต่กระโดดขอบจอมันกลับที่เดิมนะ
เออแล้ว นั่นแหละนั่นแหละมันมันไม่รู้ไงมันแบบ มันวิบวิบวับวับอะเข้าใจปะ
เฮ้ยมันมีป๊อปอัพเหรอ
เออ เออมันวิบวิบวับวับอะ
เออเราพอเราขึ้นมาเราก็ล่วงลงไปเรื่อยๆอะ
เฮ้ยเรา เรามาทำเรามาทำฝูงกาสักเก้าตัวเลย
เออ <laughs> เยอะจังเลยการ
ถ้าถ้าโดน report เราก็โดนแบนเลยมันนึกว่าเราใช้โปรเอ้ยมาแล้ว
ไอ้ไป ไอ้โดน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 แบบโดนแบบโดนแบบโดนแบบเฮ้ยกูกลับเข้ามาว่ะ
เฮ้ยกูตกมาข้างใน
ไปกลับเข้ามาเอ้ยกลับ
กูกลับเข้ามากูกลับ
เอาแล้ว
เข้ามาโห
แล้วกูออกใหม่เลย
เฮ้ยมันมันก็ตามมามันก็ตามมาพี่
แล้วกลับ
เอ้าเอ้า ทุกคน
แล้วกลับเข้ามาเจอมันด้วยโห
ทุกคนไอ้ เฮ้ย แย่แล
เจมผม้แดงเจมผมแดงผมแดง
ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมแรงใช่ปะ
ผมแดงเจมผมแดง
กูไม่น่าทันว่ะมันตามกูส่งตัวเพื่อนๆลาก่อนลาก่อนลาก่อนโน ไอ้เหี้ยเอาตีวืดกระจอกกระจอกไปดิเจอกูจุกเอือ
มันไม่ขังแล้วด้วยมันแค้น
ไอ้มันตีละครังใส่กูเรื่อยๆเลยอะพี่
เออ
มันก็ละครังใส่กูด้วยค่ากูอะ
มันไม่ มันไม่ฆ่ามันแค้น
เออมันมาด้วยกันนะพี่สองตัวมันมาด้วยกัน
ไม่เป็นไรกูรอออกอย่างเดียว
เราออกแม่งดิมันก็ระฆังใส่กูเรื่อยๆเลยมันโรคจิตกับกู มันโรคจิต อ่า เจ็ด
<laughs> มันรักผมมันกระทืบผม
เจ็ด
พี่พีรอดต่อไปวิเอาให้มันรำคาญ
ไอพี่มึงห้ามเออมึงมึงห้ามให้กาขึ้นเลยนะโอเคปะ
ใช่ใช่ถ้าเราไม่ทำอะไรมัน
เอ้ยถ้าถ้าเหลือคนเดียวประตูจะเปิดปะวะ
ขึ้นอยู่แล้ว
อ้าวแล้วกูรอดเลย
อ้าว อ้าวอ้าวแล้วมึงบักออกไป
อ้าวแล้วกูรอด
ขึ้นอยู่แล้ว
อ้าวแล้วกูรอดเลย
เฮ้ย อ้าว อ้าวอ้าวแล้วมึงบักออกไป
อ้าวแล้วกูรอดเลย แล้วกูออกเลย อ้าวกูอยู่หน้าประตูไง แม่งกูจุกสองชั่วโมงไอ้เหี้ย
ประตูยังไม่ทันได้เปิดด้วยซ้ำเลย
ไอ้เหี้ยกูแต้มหกหมื่น
ประตูไม่เปิดด้วยซ้ำออก
กู
ไอ้เหี้ย
แล้ว
โหดกูโหด
มึงไม่โคตรสว่างเลย
แม่งสองวีหนึ่งอะยังสู้กูคนเดียวไม่ได้
โอเคครับคุณผู้ชมครับชนะได้ยังไงก็ไม่รู้ครับก็เรียกได้ว่าแบบฟลุกมากๆนะครับก็ตามภาพเลยคุณผู้ชมนะครับถ้าเจอฆาตกรที่แบบเป็นงานก็ไม่มีทางชนะเลยนะครับก็เป็นว่าสำหรับใน Dead by Daylight โหมด แปด vs สอง นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับก่อนจากกันไปเนาะตบไลค์จากคนละครั้งจะขอบคุณมากๆครับส่วนใครใจดีก็ฝากแชร์ฝากตัดลง TikTok แล้วก็แท็กช่องสกิดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆนะครับก็สำหรับในวันนี้ครับโหมด แปด vs สอง ก็ถ้าหากคุณผู้ชมดูแล้วชอบอยากดูอีกก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆนะครับขอสักหมื่นไลค์จะขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายจ้า